สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ GPX นะครับ Legend 150 cc นะครับผม จัดทรงสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานเลย ทรงสวยมากนะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ มีตัดท้ายอยู่นะครับ เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับคันนี้ ยางหลังเดิมๆนะครับผม ล้อเดิมๆ ใส่ท่อแต่งแล้วนะครับ อันนี้เป็นท่อ M4 นะครับ เสียงจะลั่นๆหน่อย เครื่องยนต์นะครับเดิมๆ พร้อมใช้งาน ทางร้านตรวจเช็ค service ให้หมดแล้วนะครับ ใหม่สะอาดมากนะครับผม ใส่กระจกแต่งนะครับผม แฮนด์บาร์นะครับ แล้วก็ที่ใส่โทรศัพท์นะฮะ ชุดสีเดิมนะครับ สวยๆ มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับ ดูไมล์นะครับผม ไมล์อยู่ 25,000 โล ประมาณนี้นะครับ ท่อจะออกไม่ดังเท่าไหร่นะฮะ เสียงจะทุ้มๆ โดยรวมสะอาดดีนะครับผม คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ